โยซงอสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ไม่ได้ไปที่ไหนนะคะ ก็อยู่ที่บ้านเนาะแล้วก็ช่วงนี้นี่ถ้าสมมุติว่าหนูอ่าไม่ได้ไปเดินป่าหรือว่าไป ทำไร่ทำสวนนะคะ หนูก็จะทำงานอีก งานหนึ่งเนาะก็เป็นงานเย็บกางเกงนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นกางเกงทรงของคนม้งนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ แต่อันนี้จะเป็นกางเกงของเด็กนะคะ ซึ่งเด็กประมาณ ห้าขวบใส่นะคะ วันนี้หนูจะมาสอน หรือว่า <laughs> มาแนะนำเนาะบอกว่าแนะนำดีกว่าเนาะว่า แล้วก็ ว่าวิธีการทำกางเกงแบบนี้ต้องทำยังไงบ้างนะคะ ซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นผ้าตัวนี้ผ้าขาวนะ แต่วันนี้หนูจะใช้ผ้าสีดำ ทำนะคะ ผ้าที่เราจะใช้ทำในวันนี้นะคะ ก็จะมีด้วยการ มีผ้าอันนี้นะคะ อันนี้เป็นผ้าดำนะคะ หนูไม่ได้ใช้ผ้าสีขาวนะคะ เพราะว่าผ้าขาวของหนูหมดแล้วนะคะ ผ้าดำนี่ก็เป็นผ้าฝ้ายธรรมดานะคะ ซึ่งก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ ความยาวของผ้านี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรนะคะ ความกว้างนะคะกว้างสามสิบแปดเซนติเมตรนะคะ อันนี้เป็นผ้าหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้หนึ่งชิ้นนะ อ้าว ต่อไปผ้าชิ้นที่สอง ก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ ชิ้นที่สองนะคะ อันนี้ อันนี้ความกว้างก็กว้างประมาณ สิบห้าเซนติเมตรนะคะ ยาวเก้าสิบเซนติเมตรนะคะ อันนี้ผ้าชิ้นที่สองนะ แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นเทปจีนนะคะ เทปจีนที่เราจะใช้ติด ขอบกางเกงตรงนี้นะคะ ให้มีสีสันแบบนี้นะคะ กว้างประมาณคือความยาวของเขาก็ประมาณสามสิบสองเซนติเมตรนะคะสองชิ้นนะหนึ่งชิ้นแล้วก็สองชิ้นนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในการทำกางเกงก็คือ ยืดนะคะ ยืดที่ใช้ในการทำเอวเนี่ยก็ ความยาวของเขานะคะ ยาวสี่สิบเซนติเมตรนะคะ มาอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ที่เราจะต้องใช้ในการทำกางเกงม้งนะคะ แบบง่ายๆนะ มันไม่ยากนะคะ ถ้าตัวไหนที่เวลาหนูทำแล้วเขา ทำได้แบบง่ายๆนะคะ หนูอยากทำให้ เอฟ ซี ดูนะคะ แล้วก็ถ้าคนไหนที่สนใจอยากได้กางเกงแบบนี้นะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ แต่ถ้าผ้าตัวไหนที่มีความละเอียดหรือว่ามีความ <laughs> ละเอียดมากๆเนี่ยหนูจะไม่ อ่า จะไม่ทำเนาะเพราะว่าถ้าทำคืออาจจะทำให้ เอฟ ซี เบื่อก็ได้เนาะเราจะทำไอ้ตัวที่แบบทำง่ายๆคือดูแล้วทำได้เลยนะคะมาอันนี้แนะนำอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำด้วยกันเลยค่ะ
เราอันนี้เป็นผ้าชิ้นที่หนึ่งนะคะที่มีความกว้างตรงนี้นะคะอ่า สามสิบแปดเซนนะคะแล้วก็ยาวหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรนะคะเราจะนำผ้ามาวางในลักษณะแบบนี้ก่อนนะแล้วเราก็พับตรงนี้นะคะอันนี้เป็นขอบสูตรนะคะ ประมาณ อ่าครึ่งเส้นนะคะแบบนี้นะ พับประมาณครึ่งเส้นนะคะ แล้วก็นำเทปจีนนะคะมาวางไว้ทางด้านบนนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเรานำมาเย็บรวมกันนะคะ แบบนี้ เย็บรวมกันเลย อันนี้เราก็จะเย็บเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้นะ เย็บตรงๆเลยนะคะ ระหว่างนี้เราก็ต้องพับผ้านะคะที่อยู่ทางด้านล่างนี้นะคะเข้ามา ด้านบนนะคะ แล้วก็นำตัวเทปจีนนะคะมาวางไว้ทางด้านบนแล้วก็ เย็บลงไปนะคะ แบบนี้เลย อันนี้ สิ้นสุดขอบของเขาแล้วนะคะนี้ แล้วเราก็กลับนะกลับด้านนะคะกลับด้านประมาณนี้ เอา เสร็จแล้วก็เย็บแนวตรงๆนะคะ ตรงๆเลยนะ อันนี้ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะขอบ ทางด้านข้างนี้นะคะ อันนี้ อันนี้เสร็จแล้วนะ
อันนี้เราก็เย็บขอบนะคะเสร็จแล้วนะคะด้านนี้นะ ด้านนี้เสร็จแล้วหนึ่งอันนะ มุมนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำมุมที่ตรงกันข้ามกันเนาะก็คือมุมนี้อยู่ตรงนี้เราต้องมา เย็บ มุมนี้นะคะมุมนี้นะให้มันมีลักษณะเหมือนกับตรงนี้นะคะ มาเดี๋ยวเราจะเย็บตรงนี้นะ ก็วิธีก็อย่างที่บอกนะคะก็คือ อ่า เหมือนเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ
แล้วผ้าพับผ้ากลับมาด้านในแล้วก็นำตัวเทปจีนนะคะ มาวางไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็เย็บ รวมกันนะคะ ก็เหมือนเมื่อกี้ที่ให้ดูเลยนะคะ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ซึ่งเวลาที่เรานะคะเย็บแบบนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือเราต้องระวังนิ้วมือของตัวเองนะคะ เพราะว่าเราต้องดูด้วยนะคะ บางครั้งอาจจะเราอาจจะเย็บมือตัวเองก็ได้นะ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ อันนี้ อ้าว อันนี้นะคะ ก็ เสร็จแล้วนะคะ สองด้ามเนาะ สองด้ามนะ ก็คือเวลาเราใส่ขอบเนี่ย ก็คือขอบตรงนี้ต้องอยู่ตรงกลางข้ามกันนะคะ เวลาเราเย็บขอบ กางเกงตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ มาทำการตักออกนะ ซึ่ง ถ้าขอบตรงนี้นะคะ เป็นแบบนี้เราจะต้องตักออกนะคะ การตักออกเนี่ย เดี๋ยวจะขอแบบ ให้ เอฟ ซี ดูใกล้ๆนะคะ มาดูใกล้ๆนะคะ
ตรงนี้ทางด้านใน ทางด้านนี้นะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะตักนะคะ ตักในแนวเป็นรูป สามเหลี่ยมนะคะ ในแนวแบบนี้นะคะ คือตักตามขอบตรงนี้เลยนะคะ ตักแบบตรงๆไปเลย ประมาณนี้นะคะ แบบนี้ แยกแล้วนะ อันนี้ตักแล้วนะ แล้วก็แล้วก็ตักแนวแบบนี้นะคะ อันนี้ตักเป็นรูปสามเหลี่ยมเลยนะคะ อันนี้ เป็นสามเหลี่ยมแบบยาวๆเลยนะคะ สามเหลี่ยมยาวๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเวลา ก็ผ้าที่เราตักนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อ่า ชิ้นผ้านี้จะมีลักษณะแบบนี้นะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเย็บอีกขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ อันนี้นะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะ พับแบบนี้นะคะ คือพับตรงนี้ อันนี้นะ ด้านนี้นะ พับแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเย็บด้วยกันเนาะ นะคะ เสร็จแล้วก็คือพับแบบนี้ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเย็บด้วยกันนะคะ
อันนี้นะคะ เมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะพับให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ก็เราจะพับในแนวแบบนี้นะ ก็คือพับแบบนี้ เอาจับตรงนี้นะคะ พับตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้ เราก็เย็บ แบบนี้เลยนะคะ เย็บ อ่า ตรงตรง ตรงมาเลยนะคะ เดี๋ยวขอซ้ำหน่อย อันนี้ แบบนี้นะ ขึ้นมาทางด้านบนนี้เล็กน้อยนะคะ เล็กน้อยประมาณนี้นะ แล้วก็ อันนี้ จับตรงนี้นะคะ จับตรงนี้นะ ค่อยๆแบบเอาไปกลับไปเหลี่ยมตรงนี้นะคะ เหลี่ยมที่เป็นขอบเมื่อกี้นะ เสร็จแล้วเราก็เย็บเลย อันนี้ ดึงผ้ามาเลยนะคะ ดึงผ้ามานะคะ แบบนี้ แนวแบบนี้นะ เอามาแบบติดกันเลยนะคะ ประมาณนี้ ก็เย็บเรื่อยๆนะคะ เวลาเราเย็บแบบนี้นะคะ ที่สำคัญคือให้ระวังมือตัวเองนะคะ ให้ระวังมือตัวเองนะ อันนี้ อันนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเปรียบเสมือน ขากางเกงนะคะ ขากางเกงอีก ข้างนึงนะ อันนี้ เปรียบเสมือนขากางเกงอีกข้างนึงนะคะ อันนี้นะ อันนี้ได้อีกข้างแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำอีกข้างนึงเนาะ อีกข้างนึงก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะกลับผ้า แบบนี้นะคะ แล้วก็จับเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ จับตรงนี้แล้วก็พับตรงนี้นะคะ นำมาแบบพับ มาแบบ ให้มันพอดีกับตรงนี้นะคะ อันนี้ เสร็จแล้วก็เย็บ นะคะ เย็บ ตรงนี้ ถึงด้านบนนี้เล็กน้อยนะคะ เล็กน้อยนะ แล้วเราก็ดึงนะคะ ปรับตรงนี้หน่อย ก็คือดึงตรงนี้ให้มาอยู่กับขอบตรงนี้นะคะ ให้มันพอดีกับขอบนะที่ขอบสามเหลี่ยมที่เมื่อกี้เราตักนะ แล้วก็เย็บนะ ประมาณนี้ แล้วก็ พยายามดึงตัวผ้านะคะ ให้มันแบบมา ทับกันแบบพอดีนะคะ แล้วก็เย็บนะโอ้ย แล้วก็เย็บตามเลยนะคะ เวลาเราเย็บเนี่ยเราต้องเว้นตรงนี้ไว้นะคะ ประมาณ อ่า ครึ่งเซนนะคะ ไม่ใช่สิ ใช่ละ ใช่ละ ครึ่ง ครึ่งเซนนะ ไม่ต้องไปเย็บติดขอบตรงนี้เกินไปนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็เย็บ นำมา ทับกันนะคะ ให้มันพอดีนะคะ แล้วก็เย็บ เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ แบบนี้ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เสร็จสิ้นแล้วนะ เสร็จสิ้นแล้ว เวลาอันนี้ เสร็จแล้วนะ ก็ ตักได้ออกเนาะ เวลาเราทำเราเย็บผ้าเนี่ยพยายามตักได้ออกเนาะ ไม่ต้องทิ้งไว้นะคะ ถ้าเราทิ้งไว้เนี่ย อ่า มันจะต้องใช้เวลารอบต่อไปต้องไป ตักอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้คือ รวบเย็บเสร็จแล้วก็ตักรอบเดียวกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเขามีทรงแบบไหนนะคะ อันนี้ เดี๋ยวนะ คือจะเป็นแบบนี้เลย แนวเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะกลับด้างให้ดูนะคะ
ค่ะก็ทรงเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับด้างให้ดูนะคะ อันนี้นะ กลับด้างให้ดูนะ กลับด้างให้ดูนะคะ ซึ่งก็ อ่าก็จะเป็นบริเวณขากางเกงนะคะ สองข้างเลยนะคะ ก็ ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นบริเวณขานะ เดี๋ยวเราจะมาต่อบริเวณเอวนะคะ ของ กางเกงนะคะ
ค่ะก็อันนี้นะคะเราจะต่อเอวนะคะของกางเกงนะ ซึ่งเขามีลักษณะแบบยังไงเราก็ต่อตามแนวนั้นเลยนะคะ โดยการนำผ้านะคะ ชิ้นที่สองนะนำมาเอาด้านที่เป็นลายติดกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เย็บนะ แบบนี้ มาวางไว้ตรงนี้นะคะ เวลาที่เราเย็บนะคะ เราพยายามนะคะ เหลือขอบตรงนี้นะคะ ประมาณ ครึ่งเซนนะคะ ก็เย็บ เย็บมาเรื่อยๆนะคะ ตรงๆเลยตามแนว ของขอบกางเกงนะคะ อันนี้ รู้สึกว่ารอบนี้บอกว่า <laughs> ถึงความละเอียดของกางเกงตัวนี้จะบอกว่าไม่มีความละเอียด แต่ก็มีความละเอียดเยอะเหมือนกันเนาะ ไม่รู้ว่า เอฟ ซี ดูนี่ไม่รู้ว่าจะเบื่อหรือว่าไม่เบื่อก็ไม่รู้ หรือว่าดูแล้วสามารถนำไป ทำได้ไหมนะคะ ก็จะพยายาม ทำนะคะ ให้แบบ เอฟ ซี ดูแล้วก็เข้าใจนะคะ อันนี้ ก็เย็บตามเอวเลยนะคะ ขอบเอวเรื่อยๆนะคะ พยายามให้มันเท่ากันนะคะ บริเวณนี้นะ อันนี้เดี๋ยวหนูขอดูแป๊บนึง ขอใส่เบอร์นะ เป็นเบอร์ห้า อันนี้ของเด็กเนาะ ไม่ใช่กางเกงผู้ใหญ่นะคะ เป็นกางเกงของเด็กนะ เป็นเบอร์ห้านะ ใส่เบอร์ดัง ดังล่างด้วยนะคะ อันนี้แป๊บนึงก็จะเสร็จละ อันนี้มาถึงขอบแล้วนะคะ ถ้าถึงขอบตรงนี้นะคะ เราก็แบบ แบบนี้นะ ดึงผ้ามานะคะ เย็บตามขอบ เลยนะคะ ขอบกางเกงจะไปในแนวไหน เราก็จะเย็บตามขอบนั้นนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะ ยากเกินไปหรือไม่นะ แต่คิดว่าก็คงแบบ ไม่ละเอียดมากเท่าไหร่เนาะ อันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ก็ใกล้มาสุดบริเวณที่เมื่อกี้เรา เริ่มต้นเย็บครั้งแรกแล้วนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะ ดึงออกมา ตัดได้ให้หมดก่อนนะ อันนี้จะเป็นผ้าเนาะ ผ้าชิ้นที่มันแบบ เหลือออกมาเนาะ อันนี้คือติดกันเลยนะคะ อันนี้หนูจะตัด ออกเล็กน้อยนะคะ อันนี้ กรรไกรก็ไม่คมละ ขอดูฉีดแบบนี้นะ อืม อันนี้ ขอบตรงนี้เดี๋ยวเรามาเย็บติดกันนะคะ ขอบตรงนี้นะ เย็บติดกันเลย ให้มันเป็น อันนี้นะ ทำไมมันแป๊บเดียวก็หลุด เดี๋ยวนะ อ่า ประมาณนี้ ปรับผ้านะคะ ให้มันสม่ำเสมอนะคะ ให้มัน ทับกันแบบพอดีนะคะ แล้วก็เย็บนะ แบบนี้เลย อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เอว ของกางเกงตัวนี้เสร็จแล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะคะ นี่ อันนี้ ก็ทรงประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แป๊บนึงเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเลยคือเรามาใส่ยืดนะคะบริเวณเอวตรงนี้นะคะ ใส่ยืดแล้วก็เวลาเราใส่เนี่ยมันจะได้แบบ <laughs> เข้าตัวพอดีนะคะ อันนี้ อันนี้ได้แล้วนะ แต่ว่ายังเหลือใส่ยืดด้านบนนี้นะคะ เป็นยืดนะคะที่เราจะนำมา ติดไว้บนเอวกางเกงนะคะ ก็ อย่างที่บอกนะเอามา ทับกันนะคะ ทับกันนะ ให้มันแบบสม่ำเสมอนะ แล้วก็นำไปเย็บตรงๆเลยนะคะ อันนี้นะเย็บแบบตรงๆเลยนะคะ อันนี้ ได้แล้วนะคะ ได้แล้วนะเดี๋ยวก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะประมาณนี้ เอวของเขานะประมาณนี้ แล้วก็นำ กางเกงนะคะที่เราจะทำ เอวนะคะมาวางไว้ เอาผ้าลงบ้างนะคะ มันจะมันลงบ้าง เราพับในลักษณะแบบนี้นะ แต่หนูคิดว่า เอฟ ซี ทุกคนนะคะคงเคยทำแล้วแล้วก็รู้ด้วยนะคะว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็หนูก็จะนำซิปเอ้ยไม่ใช่ซิปสิทำไมพูดผิดนะ ยืดนะคะวางไว้ด้านล่างนี้นะคะ เวลาเราเย็บนี่อย่าเอาไอ้ ยางยืดนะคะไม่ต้องไปเย็บติดกับยางยืดนะคะ เย็บไปแนวตรงๆเลยนะคะ แบบนี้ ระหว่างที่เย็บนี่ก็เราก็ต้อง ดูด้วยนะคะ ดูด้วยแล้วก็พับผ้าไปด้วยนะคะ ประมาณนี้ ค่อยๆเย็บไปค่ะแล้วก็พับผ้าไปด้วยนะ ให้มันพอดีนะคะ ไม่ต้องไปเย็บติดกับตัวยืดนะคะ อย่าเย็บติดกับตัวยืดนะ เอายืดไว้ห่างๆหน่อยนะคะ ก็เย็บเรื่อยๆค่ะนี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ได้กางเกงเด็ก ดอยนะคะ หนึ่งตัวนะ อันนี้เป็นกางเกงของเด็กนะคะประมาณอายุประมาณห้าขวบนะคะเด็กห้าขวบใส่นะกางเกงตัวนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เขาจะมีทรงประมาณนี้นะเดี๋ยว อันนี้ กางเกงม้งจะเป็นแนวแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็อย่างที่หนูบอกนะคะ <laughs> จะบอกว่าถามว่า ง่ายไหมมันก็ถ้าเราเคยทำเนี่ยอาจจะง่ายนะคะแต่ว่าถ้าเราไม่เคยทำก็อาจจะมีความละเอียดขึ้นมานิดนึงแต่ว่าปกติถ้าคนไหนที่เขาทำผ้าเป็นประจำเนี่ยก็จะมีความรู้เนาะแล้วก็สามารถทำได้นะคะแล้วก็ถ้า เอฟ ซี ทั้งไหนนะคะที่อยากทำก็ลองหาผ้าแล้วก็ลองมาเย็บดูนะคะก็จะได้กางเกง ทรงของคนม้งนะคะ เป็นแบบนี้เลยแนวแบบนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นกางเกงนะคะม้งนะคะที่หนู ทำนะคะช่วงนี้ก็ทำกางเกงของเด็กดอยนะคะ ก็ความละเอียดของเขาก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่ดูอยู่แล้วก็มีความรู้หรือว่าไอเดียที่ดีๆนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกหนูได้นะคะ เกี่ยวกับการเย็บผ้าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ได้แล้วกางเกงเด็กดอยหนึ่งตัวนะคะ ก็คลิปนี้ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ